สรุปกิจกรรมและบอสเดือนพฤศจิกายน เทพ Sword of Justice ก็มา สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนะครับ ก็พอดีช่วงนี้มีปัญหาเรื่องฟันนะฮะปวดฟันบ้างไปถอนฟันมาบ้าง นะครับ ก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรเท่าไหร่นะฮะนี่ทำมาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะ นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์นะครับอัปเดตนะฮะว่าเราจะเจออะไรบ้างในเดือนอพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาเริ่มด้วย PokéStop Showcase ครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สองจะเป็นดัสเกลนะครับ ซึ่งจะมีกิจกรรมวันแห่งความตายด้วยนะฮะ ตัวนี้มันจะใส่ ดอกไม้นะ สิบห้าถึง อ่าสิบเก้าครับ สิบห้าถึงสิบเก้านะฮะจะเป็นโชว์โกติต้ากับมารินี่นะครับ แล้วก็สิบ ช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบจะเป็นลิดวิกนะครับแล้วก็สิบเอ็ดถึงสิบสองเนี่ย โชว์อะไรนะไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราต้องรอต่อไป และยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดนะฮะจะเป็นการ โอ้โหยาวเหมือนกันนะ โชว์ starter นะเจ้าแมวแมวแมวพืช จระเข้ไฟ แล้วก็แควกเป็ดน้ำ แล้ววันที่ยี่สิบห้าครับจะเป็นมาลีฟกับแอมพลอสนะครับแล้วก็กลับมาเป็น starter อีกครั้งหนึ่งแล้ววันที่ยี่สิบแปดจะเป็นกูตง นะครับเจ้าหมูดำเนี่ย ใครยังไม่มี shiny ก็น่าจะออกมาให้หามั้ง Mega Raid บ้างครับ Mega Raid นะฮะ Mega เบนเต้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่สอง นะฮะสองเดือนนี้นะเอ้ยสองเดือนหน้า เดือนนี้มันตุลาเนาะตั้งยี่สิบตุลาถึงสองพฤศจิกาแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเมกาฮันดอมนะครับ สองถึงสิบสอง แล้วก็สิบสองถึงสิบหกครับ ยังไม่รู้ว่าตัวอะไร เป็นเมกาตัวใหม่แน่นอน นะฮะ เราว่าเป็นเมกาอะไรแล้วก็พิมพ์มาได้นะฮะกาเบียสหรือเปล่า <laughs> นะครับ แล้วก็สิบหกถึงสามสิบนะครับเมกา อ่ากันกัสการนะครับตัวนี้จิงโจ้นะใครยังไม่มีนะเป็นโปเกมอน อ่าภูมิภาคนะครับตีเสร็จแล้วก็จะได้กันกัสการนะครับ สิบหกถึงสามสิบนะครับไม่อยู่อยู่เชียงใหม่นะครับ บอสห้าดาวกันบ้างนะครับ ก็จะมีดาร์กไรครับ วันที่ยี่สิบถึงสองนี่เดี๋ยวอีกสองวันก็หมดแล้วดาร์กไรแล้วก็เปลี่ยนเป็นแกนแซก ตลับน้ำครับวันที่สองถึงวันที่เก้า แล้วก็วันที่เก้าถึงสิบหกครับ รีริซิออนครับนี่ตัวนี้น่าเก็บตีบอสได้ พี พี ดี นะฮะคาร์บอนครับ อ่าสิบหกถึงยี่สิบสาม ตัวนี้เทพ พี พี สองพันห้าร้อย เลยนะครับ แล้วก็เทอราคิออนครับ ยี่สิบสามถึงสามสิบ ก็เก็บไว้ตีบอสตียิมนะครับ มาดู Spotlight Hour กันบ้างนะครับ เออช่วง สิบหกถึงสามสิบ นี่ผมไม่อยู่นะ ไม่รู้ว่าที่เชียงใหม่จะไลฟ์ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าช่วง Spotlight Hour ครับ ทุกวันอังคารเวลาหกถึงเจ็ด เอ่อ หกโมงถึงหนึ่งทุ่ม นะฮะ วันอังคารที่เจ็ดครับ แคนดี้คูณสองครับ กับ ชิมชูครับ ตัวนี้ พี พี ดี ทั้งร่างแรกร่างสองเลยนะ ร่างแรกก็ พี พี ลีกห้าร้อย ร่างสองลีกหนึ่งพันห้าร้อย ผมใช้อยู่เป็นประจำ นะฮะ วันอังคารที่สิบสี่ครับ เอ็กซ์ พี คูณสองครับ เบอร์เนบี้ครับ อ่า ตัวนี้สะสมครับ หาใช้นี่ไป อ่า วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ตาดัดคูณสอง อันนี้ต้องเอามาจับกันเยอะๆนะ ดันสเปียเนี่ยใช้ พี พี ดีมากนะ อ่า ก็ใช้ได้แหละนะครับ เขาเปลี่ยนท่ามาใหม่ แล้วก็เลยเก่งขึ้นนะครับ ก็เก็บไว้ พี พี ได้นะครับ วันที่ยี่สิบแปดก็เป็นกูตงครับ มาเร็วเหลือเกินเจ้านี่นะฮะ ไม่ทันไรมี Spotlight Hour กับเขาแหละนะฮะ เอ็กซ์ พี คูณสองครับ วันที่ยี่สิบแปด Raid Hour ก็ วันพุธครับ หกถึงหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะฮะ วันที่หนึ่งยังเป็นดักไรนะ เดี๋ยวพาตี นะฮะ แล้วก็เกนแซกครับ วันที่แปด นะฮะ แล้วก็วิลิซิออนครับ วันที่สิบห้า โคบาออนครับ วันที่ยี่สิบสอง แล้วก็เทราคิออนวันที่ยี่สิบเก้า สองตัวนี้ผมอาจจะไม่อยู่นะ รอดูที่เชียงใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ รางวัลงานวิจัยครบเจ็ดวันครับ ก็จะได้กาลเลียนพาเฟตนะครับ นี่นกต้นหอม ลุ้นชัยนี่ ลาวิต้าครับ เซเบอร์ไอ บากอน พูปู กูมี่ครับ นะฮะ ใครทำงานวิจัยครบเจ็ดวันก็จะได้ลุ้นตัวพวกนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมนะฮะ Day of the Dead เดี๋ยวมีคลิปนะครับ วันที่หนึ่งที่สอง Community Day วันที่ห้ารู้อยู่แล้วนะฮะ ตัวอะไร นะฮะ ใครอยู่นนทบุรีก็มาเจอกันที่เดิมครับ มสทครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ Festival of Light ครับ อ่า งานเขาเรียกอะไร กิจกรรมแห่งแสง วันที่เจ็ดถึงสิบสองนะฮะ เดี๋ยวมีคลิปออกมาอีกทีหนึ่ง Raid Day วันที่สิบเอ็ดครับ ไม่รู้ตัวอะไร นะฮะ เออ Raid Day นี้น่าจะต้องตีใต้ยิมหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรายละเอียดมาว่ากัน Fashion Week ครับ สิบห้าถึงสิบเก้า ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีตัวอะไรใส่ชุดอีกนะครับ Party Up ครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด นะ แล้วก็ Community Day Classic ยี่สิบห้า โอ้ ชัวร์เลยครับ Community Day Classic มาลีฟชัวร์เลยนะครับ ตัวนี้ มาลีฟก็ แอมเพลอสนะเก็บไว้ พี พี ได้ตีบอสตียิมได้นะฮะมีเมกานะอ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมในเดือนพฤศจิกายนนะฮะรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวมันมีออกมาผมก็จะมาทำคลิปให้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยแล้วกัน นะครับตอนนี้ก็ยังปวดฟันแบบตุยตุยตุยไอที่ถอนเอาไว้นะ นะฮะ ก็ กดไลค์ให้กำลังใจกันหน่อยนะฮะคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ